รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติจัดกิจกรรมส่งเสริมและสร้างโอกาสในการพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนในพื้นที่ภาคเหนือได้รับเกียรติจากนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการทั้งนี้เพื่อสร้างการรับรู้ผลการดำเนินงานของกทบ.เปิดโอกาสให้กองทุนหมู่บ้านและเครือข่ายได้แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ถ่ายทอดบทเรียนอย่างสร้างสรรค์จัดนิทรรศการออกบูธประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ของกองทุนแต่ละชุมชนมุ่งสู่การสร้างอาชีพสร้างรายได้พึ่งพาตนเองซึ่งครั้งนี้มีชุมชนในภาคเหนือเข้าร่วมกิจกรรม 8,438 กองทุนประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแม่ฮ่องสอนลำปางลำพูนน่านและแพร่เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งและเติบโตอย่างมั่นคง
เราก็จะพยายามส่งเสริมให้พวกเขาเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นมีหนทางทำมาหากินเพิ่มขึ้น ในสิ่งที่เขาเป็นอยู่ผมอยากให้พี่น้องเนี่ยกองทุนทั่วประเทศเนี่ยได้มีความฝันแล้วก็มีความตั้งใจในการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นโดยกองทุนเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือและในการให้โอกาสกับพวกพี่น้องกองทุนในการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับในส่วนนี้เราตั้งใจที่จะทำให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านเนี่ยมีกำลังใจ นะครับมีความฝันมีความตั้งใจนะครับเราจะช่วย พวกพี่น้องกองทุนเอง
โดยกองทุนหมู่บ้านได้จัดกิจกรรมนำสื่อมวลชนชมผลงาน 3 กองทุนหมู่บ้านที่ได้รับรางวัลเริ่มต้นที่กองทุนหมู่บ้านแม่ขักตำบลหางดงจังหวัดเชียงใหม่มีจุดเด่นด้านการให้บริการทางการเงินที่ครอบคลุมและหลากหลายเป็นแหล่งเงินทุนที่สมาชิกเข้าถึงได้ง่ายและเป็นประโยชน์ต่อชุมชนอย่างแท้จริงมีร้านค้าชุมชนเพื่อให้บริการสมาชิกและบุคคลทั่วไปตามแนวทางประชารัฐ
สามารถพูดได้เต็มปากว่ากองทุนหมู่บ้านแม่ขักไม่มีหนี้เสียเรื่องของเงินที่รัฐบาลสนับสนุนนะครับรวมตัวเลขทั้งหมดเรามีเงินบริหารจัดการหมุนเวียนอะไรต่างๆเนี่ย25 ล้านบาทเราก็เอามาจัดตั้งเป็นร้านค้าชุมชนนะครับให้บริการแก่สมาชิกและผู้ใช้บริการทั่วไปกองทุนหมู่บ้านแม่ขัก ถือว่าประสบความสำเร็จในการ ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลทุกยุคมาถึงปัจจุบัน
อีกหนึ่งกองทุนที่มีความเข้มแข็งสามัคคีของคนในชุมชนอย่างมากที่กองทุนหมู่บ้านแม่ป่าตาลตำบลบ้านทิจังหวัดลำพูนมีจุดเด่นด้านการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบทั้งสถาบันการเงินชุมชนและโครงการส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงวัวเพื่อส่งเสริมให้ครอบครัวมีรายได้เพิ่มขึ้นจากอาชีพหลักและเตรียมต่อยอดสินค้าชุมชนส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวอีกด้วย
สมาชิกจะให้ส่วนร่วมในการเข้ามาให้ บริการนะครับเหมือนธนาคารนะครับก็เปรียบเสมือนธนาคารของหมู่บ้านนะครับธนาคารของชุมชน อันนี้ก็คือรูปแบบของการทำงานของเราที่ จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนและส่วนประชาชนในชุมชนของเราครับผมในส่วนของกองทุนเราเนี่ยก็จะมีสวัสดิการ ที่เราให้กับลูกสมาชิกของเรานั้น ในหลาย ๆ ด้านครับ
ปิดท้ายที่กองทุนหมู่บ้านประตูโขงตำบลบ้านกลางจังหวัดลำพูน มีจุดเด่นในการพัฒนากองทุนให้เป็นแหล่งการเงินที่มีความมั่นคง และยกระดับเป็นสถาบันการเงินชุมชน เพื่อตอบสนองความต้องการให้กับสมาชิกในชุมชน ตั้งโรงสีข้าวชุมชน รับซื้อข้าวเปลือก และให้บริการสีข้าวในราคาถูก จัดจำหน่ายภายในชุมชนกันเอง และยังมีรถรางนำเที่ยวชุมชน สร้างรายได้เสริมอีกทางหนึ่งด้วย
สถาบันการเงินชุมชนบ้านประตูโขงนะครับ เริ่มเปิดดำเนินการมาปี 2557 นะครับ ให้สมาชิกนะครับ กู้ยืมนะครับ ฝากถอนใช้ในการค้าขายแล้วก็ ไปต่อยอดในธุรกิจนะครับโรงสีข้าวนะครับรถนำเที่ยวนะครับ ปัจจุบันก็สามารถให้บริการกับ ชาวบ้านแล้วก็ ชุมชนใกล้เคียงนะครับ เพื่อมาใช้บริการครับผม
กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติได้ดำเนินงานช่วยเหลือชุมชนมาตลอด 20 ปี ก้าวสู่ศตวรรษที่ 21 ทางกองทุนยังคงมุ่งมั่นพัฒนาและเสริมสร้างความมั่นคงแก่ทุกชุมชนทั่วประเทศ ตามแนวคิดการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน และ BCG Economy Model ที่จะนำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยอย่างทั่วถึงและยั่งยืนต่อไป